เริ่มแล้วครับพี่น้องโอื
อ ม้
ย
โอ้ของดีแท้จืดตับเลยไหม
เจอตับแล้วบัดนี้
หนุ่มคำเตยน้องเอ๋ยเจ้าลืมแล้วบ่
สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับ
ใช่เข้าผมพอดีเลยบัดนี้
ปกติผมเคยตื่นเช้าแบบนี้จะเทื่อครับพี่น้อง <laughs> มีสายด่วนมาครับสายด่วนมาจาก พี่ตองของเฮาครับ ในพานของเฮา ได้หนูตัวหนึ่งคุณวะโอ้โห ตื่นทันทีครับผม <laughs> ปกติผมเคยตื่นเช้าแบบนี้จะเทื่อครับผม มาครับได้แล้วครับตัวนึงครับ
อืม
เอาตัวเรื่องนี้แล้วคนสิตู้เย็นนี่คือดีเลยครับ
โอ้ได้ตื้มกันเนาะ
เออ
ได้ตื้มกันพอดีบัดนี้ ดีใจกำลังซอยเข้าพอดีครับนี่ครับ
ความร้อนความเมา
เนาะ แม่แม่มือนี่ได้แล้วได้แล้ว สมมติเพิ่นโทรมาเลยครับนี่ นี่ยังเฮ็ดบวงอยู่นี่ <laughs> ได้เลยยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดตื้อเหมือนกูมืออันนี้ก็ได้
ไปใส่แล้วเสียคู่มือพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดอะไรสิบ่เสียจังวะ เอาไปห้าสิบหรือว่าสี่สิบ จะเฮ็ดไม่คู่มือ
นี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดไหนเอ็ดเมนูหยัง
เกงอ้อมบ่ไหมครับ
แกงอ้อมบ่
เออเกงอ้อมสครับสตันของมือนี่
ครับ เฮ็ดตัวใหญ่กว่าเบิ่งตัวผู้ตัวแม่นี่
นี่
ตัวแม่เนาะ
แต่ว่ามีหอยอ่ะลูกมันดูดนมอยู่ดิ
บ่โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เข้าเรียบร้อยแล้ว
นี่เลยบอก
สาวคำเตยน้องเอ๋ยเห็นใจอ้ายบ่เสียให้แม่พ่อสู่ขอมาเป็นสะใภ้ อยากหูค่าดองน้องเจ้าสิแพงสำได้ อาย
ครับ
สิให้เพราะหัวใจ ฮักเจ้า คน เดียว
โอ้ผักของเราครับ ผักที่ใส่ แกงอ้อม ใส่ตันครับผม อันนี้ผักฮอนแฮนบ่น โอ้ ได้การได้การครับ กินฉุนๆจังหน่อยครับฮอนแฮน ผักธรรมชาติครับพี่น้อง มันขึ้นมาเองเนาะ นี่ตัวที่ได้เมื่อคืนนี้ครับผม ครัวไว้แล้วครับ ไอ้ตัวนี้มาตื้มยังเหลืออยู่เลยครับยังบยามก็มีเจ้านึง <laughs> เจ้านึงยังบยาม
โอ้ยมันแท้หนูนี่ ข้าวใหม่ปลามันไม่กับมันเมิด
โอ้ลืมเอากระซัวมา
เอามาขามกันบ่
แม่น
มามัดเป็นบ่
ฮะ
เอามัดเป็น
โอ้มีมีคันสานส่วนเขานี่เลย
เออ เขาว่ายอกติ้งนี่บ่หาพื้นมาเทื่อเอาของมาหากันอยู่ โอ้หนูตัวนี้สมบูรณ์ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังดีเนาะ
มันตุปุยอยู่ค้นหาแท้
<laughs> มุยไม่ได้มีบาดแผลบ่
อืม
หอยฮัดก็มี
มีในคอมัน
เอาเลยนะ ห่างเอาเลย
เอาบ่เก็บ
เอา พร้อมแล้วครับ พบกันอีกครั้ง ครัวจำใจ <laughs> มาแต่เช้าเลยครับ ได้กินเลยครับได้กินเลยครับซ้ำนี้ก็ได้กินเลย รับรองวันนี้ น้ำบ่เหลือ
น้ำบ่เหลือตอนบ่เหลือ ล้าแดก
หล่นจังน้อยเนาะ
อืมคั่วจักหน่อยจากเอานะ
ลวนลวนก็
ว่ามันสุก
ลวนจังน้อยเติมน้ำทีหลังครับ
เริ่มหอมเริ่มคือเลยครับบัดนี้
โอ้ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ สิ จะบอกว่าน้ำน้อยโพดนี่ บอก ยังสิเติมน้ำอยู่เนาะ โอเคครับ ปวดจำใจสิเติมน้ำอยู่
เพื่อเพื่อจำใจ
<laughs>
เข้าหูเสียบเลย
กินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า
เหนื่อยมาเจ้าเลย พอเนาะอันไอเกียรติเนาะ บ่ถือเกียงจะอันตกจนมัด
หอมหอมหอม หอมสมุนไพรแล้วนี่หัวสีไข่บ่ ข้างหัวสีไข่ครับ วันนี้มีน้ำสมุนไพรมาแจกพวกครับ
เดี๋ยวเราตัวมันดูไกลกัน ใส่
เป็นนัว หลายแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บเนาะ
ใส่หลายเซตหลายเป็นนัว
น้ำยังไหลอยู่เนาะ
โอเคครับ อาหารเช้าชั้นดี ของป่าของทุ่ง
เนี่ยมึงดู
เดี๋ยว ลองเทสมันก่อนครับพี่น้องครับเทสมันก่อน อืมโอเค
ไม่ต้นน้อยผม
ทุบแล้วทุบแล้วทุบแล้วโอเค
ง่าย
ตัวใหญ่
เลยกดนี่เลย
ไปที่หน้าต้องจากมันนี่เข่าปีอย่างเดียวเลยบัดนี้
อบมะเขือครับตัวนี้ให้มะเขือมันสุกครับ
เออ ปีกินอย่างเดียวรถบัดนี้ต้องออกต้องเก่งต้องเก่ง
ตามด้วยผักครับพี่น้องหอนแฮน ไส้ตันแล้วก็ผักไส้มะระครับ สามผักแล้วก็มี หอมบัวน้ำ
บอกสามพันมันเป็นคนละสองพัน
ยืมยืม
ยืมยืมหมอแบงค์สองพัน
เงินแปดสิบบาทแล้วหัวค่ำโพ้นคนกับค่อยโห คนกันเป็นหุ้น
โอ้ยบอก
เออ
นี่พากันเก่ง
ค่อยค่อยได้หมอเอยืมหมอแป้งมาสองพัน
อ่อมหนู อืม
แล้วค่อยได้ห้าพันแล้วก็ก็ได้สามพัน
หอมหอมหอม
บัดนี้เงินที่มันรักเอาเงินที่เงินไปเลยบัดนี้ปัญหานี่นะปัญหานักบัดนี้
สอง สองร้อยรับเงินนะ
ตีสามมาตีสามมาเลย
อันเงิน สองร้อยละเงินเก้าเก็บไว้ก็
เออ
ควัดออกมาเล่นจนเบิด
สองร้อยได้กำไรอยู่ โอ้ยเอาเงินไปอัดปากมันแป๊บเดียวมันก็ยู่เลยอันนั้นนะ
โอ้ย
โอ
อืม้
ย
โอ้ของดีแท้จืดตับเลยไหม
เจอตับแล้วบัดนี้
ขมอยู่บ่บ่ขมครับ
ผมดี
เล็ดเอาขี้แก้มันทิ่มบ่ขมเลย
บอก
เอา เอาที่มือขี้เกมเนาะ
อืม ว่าแซมขี้แก้ได้ปะ
บอกแต่ขี้อ้อนเนี่ยสิ
หืม
<laughs>
ขี้อ้อนสมัยก่อนก็โอ้ย
ว่า
งานกันกินบ่
เออ
อื
สมัยยิงปืนแก๊ปนะ
ม
ปืนแก๊ปเนาะ
อืม
ถ้าบ่มีมือเขาบ่กินไหน
เออบ่มีมือกินมือเนี่ย
เออ เออ
แต่แซ่บ
พี่น้องพี่น้องตะตองเนาะบ่มีมือบ่กิน โอ้ลูกพี่หลายคน
อย่าใจลิ้นให้มึง
เสียใจอืม
บ่
อืม
มามากินนี่
เปิดไว้ติมเข้าตัวนะฮะ อันยอกอีกซะเปิดไว้
เปิดระบบ
ที่เขาก็งามงามแถวนครพนมเอ้ยอืมเห็นบักกะโซ่อะ
มือ มาเที่ยวนครพนมน้ำบอมันก็ว่า
เห็นบักกะโซ่ก็งามหมดเลย
เต้เว้ย เจอข้องลอยค่อยเจอที่หนาวมันลอยอยู่นะข้องลอย
เออ กระโซ่ก็ลอย
บอ
มันบ่ติดปืนเนาะ
อืม ลองซิมกันไปลองเอง
เออรายการเว้ย อยากพอแบบนี้มานานแล้ว
คุณอย่าพอเจ้าเจอโอ๊กพ้นเราเจอที่หนาว
โอ้กูนี่กินมึงโว้เต็มซาดก้อนหก
โอ้เดี๋ยวไปเอาน้ำสาให้เจ๊ใจก่อนเดี๋ยวเจ๊ใจสิจม
อืมเข้าเมืองมึงสิมาได้อยู่บ่
ไหนเอาเงินไปปิดปากมันแค่ในกระจกเลย
อืมบ่ขม
โอ้ตายนี่ ไวรัส ไอ
เราบอกเฮียอันล็อก ห่อให้เมียกินอยู่บ่
เดี๋ยวน้องไม่ความร้อยกินอยู่นะฮะ เมียมัน
กินเด้
ไม่เห็นบ่
ตัวมันเป็นกินละ
มาอันตัวมันให้ให้ผมตัวว่ารับกันเจ๊มากันนิกเอานิกเอาเลย
กินแซ่บกินแซ่บ กินนัวเลีย
บ้าเสื้อทำเสื้อวัยรุ่นเถอะ
แม่นบ่
เออใส่เสื้อเออเออ
โดยเฉพาะสีสันเนาะ อือหือ
ทำเสื้อวัยรุ่นเถอะ
สีสัน
เสื้อเขาส่งข้อมาจากเกาหลีให้
โอ้โห
มันจะไทยบ่กิน
ไอ้เกียรติ โทรมาถือคนขนาดนี้วะ
เจ็บกระดูกบ่เนี่ย เจ็บบ่แม่น กระดูกหมูหนูบ่คือกระดูกอันพังพรเด้ มันค่อย
เกลียด
บ่หยัง โอ้ยกินอยู่นี่
เมื่อรถ เป็นกระถิ่นบูดอยู่ซื่อ
แฟนเข้าเอาน้ำมาแล้ว
เห็นเขาก็ตบเลยเขาตบ หลังเลย
เออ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 นะครับ อู้ไหม
แต่ข้างในให้หนู มีแต่ตับแต่ไส้เลย
ล็อก เริ่มกบฏแล้ว เริ่มให้เฮ็ดให้กูโมโหอีกแล้ว ถ้าพี่ลอยมาผมฟาดกระทืบ พี่ลอยบอกมาซื้อดอก อืม อืม
อืม กินมันใจคิดเลย กินผมมันมีคนคนจอบห่ออยู่เลย
อืม ล็อก อืม นางเอกซ่องกูไปเสร็จแล้ว ให้นางเอกซ่องมากินดูโอ้โหน
มาพอดีบ่
บ่แม่นดอก พี่ไป
โอ้ยอาปาก
เออเรามาไอ้เกมลงมาลบนี่
เออมึงเหรอ
ไม่ได้หรอ
หืม
มือเจม เพื่อนมาซ้ำ
อ่ะมันไม่
เออนี่ เนื้อหนูมันเอาเนื้อมาเลยบ้า
<laughs> เจม สวด
โอ้บ่ได้
เยอะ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 
บ่
เอิ้นมันมันผ่าเลย
โอ้โหหนาวนะ
เจ้าเจ้าท่าอยู่บ่นี่
อืมอายุ
บ่อยู่โทรหายำแย่อยู่ ยำแย่เพิ่นบ่เชื่ออีกเลยเนาะเฮาได้กินอ้อมหนูเนาะ ได้ถ่ายภาพหนูไว้อยู่บ่ ถ่ายแน่
ใช่ ดูเลยภาพนี้
บ่ เขาสิไล่ค่อยออกจากเฮือนเลยเด้ ย้อนคบกับไอ้ตะตองเขาว่า เบื่อเขาเนาะ ถึกด้าเลยเข้าไปเมื่อกี้นี่
ตรงรถไทยบ่
เสียว่าเลื่อยออกมากับโบยาน
หึ
อยู่เจียงหน้าอยู่คนเรา
อ๋อ
อ่ามึงก็เองมึงเรื่องมึงเลยกันเลย
ตรงรถไทยบ่
ตองการยาง ชั่วหรือตองการยาง
บ่สู้เนี่ยเราเอาหนูๆไปซื้อไปตัวเอาเงินเขาเนาะบัดนี้
ยำแยะ กินอีกแล้วดิ ก็ไอ้หนูเลย ขั้วหนูเนาะ เออ เออก็ได้ไอเหรียญเนาะเออ
แล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
อัน อืม
โอ้ย ย่องแล้วพูดพี่แองรอเลยนี่
เออ
แต่เสื้อเกาหลีพูดเลย
เดี๋ยวพ่อจังนะ ดี ใหญ่นี่ก็สงสัยเล่าเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมเมียน โทรศัพท์จักเป็นหยัง
เป็นไผนี่เมียโทรมา
เซ็กคือคนเลย
ฮะ
เป็นไผ
เราใช่จัง
อยากได้เงิน
ที่ฝากซื้อแล้ว
เออก็คือเรา
สบาดำ สบาดำเหรอ ชื่อร้านเรา
นี่นี่แหละโทรศัพท์ ถ้ามานี่จักเป็นหยัง
เป็นคือคนเลย
หรอ โอ้ยตายกูตาย บริโนน ให้กูไป
เออ
เบิ่งนี่ คุยก็อัน คุยก็
กลัวระยำกลัวระยำจำใจ
ตั้งชื่อขวดสมมติจะหน้ามาไกลเลย โอ้ยน่ะมึงตั้งชื่อขวดเราก็ได้
เชิดเคยเคยเคยกินหนูไหมบุเชิดเออ
โอ้ยหนูพี่ทันสมัยแซ่บ
เออ เบื้องต้นว่าไง
โอ้ใช่มันนี่
บุญให้มาบ้านเฮาเด้
ก็
บุญมีขนาดบุญ
พี่น้องกินข้าวด้วยกัน
เขาบุญอยู่
อืมจะเบื้องมันนี่ อืม
เอาแซ่บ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 
อืม
เอาซ้ำนี่แหละ
นั่นดินั่นดิจังไดก็ให้
เขา
จังไดก็ให้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกำลังปิดคลิปอยู่ อืม
เออเออ
นี่แฟนครับโทรมาจากเกาหลีได้พี่น้อง
อืม
แฟนครับ
เป็นครับไอ้ไอ้เจ้าอยู่บ้านไหนไอ้ เจ้าอยู่บ้านไหนไอ้เจ้าคือโทรมา
แฟนครับ Kiatnamkin ครับ
อยู่พี่แล้ว
โทรมาจากเกาหลีครับพี่น้องครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอืม เพิ่นคอย support เพิ่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอยู่ครับพี่น้องอืม ในการในการวันนี้เพิ่น โทรมาไลฟ์สด
อืม
มาเบิ้งวิธีของผมครับ Kiatnamkin ครับผม
อืม อันยองนำเนี่ย
อันยองกิซะพร้อม
ไม่
กำลังชิ้นกำลังแซ่บอยู่พี่น้องเลย
โอ้หนูมันครับหรือ มันเป็นน้ำน้ำมัน
กินแซ่บครับเพิ่นยองสุดยอด
มันเป็นส่งข่าวบ่
อืม
ของเท
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
โอ้ ไอ้จะไอ้ไอ้จะอยู่บันไดไอ้ วางเลยโอ้ อดยานอดใจบ่ไหว เบิ่งแล้ว
พี่น้องครับ ตรงนี้ก็ ขอขอบคุณ พี่ใจครับ ครัวระยำจำใจครับผมนี่ก็ บ่ได้เพื่อนกับบ่ได้มีของกินปานนี้ครับอืม แต่ก็ ขอขอบคุณ อันยองมาร่วมคลิปนี้
มา
ซะเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแต่ก็
แยบไปดิ
สุดท้ายครับ
อืม
วันนี้ก็ขอเป็นคลิปนี้ครับ
อืม
ก็ขอให้กดไลค์กด subscribe
อืม
แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ให้ผมแน่ครับผม
อืม
อืม
ให้ค่อยน้
ให้อันยองแล้วครับ และทำให้คลิปดีๆให้คลิปดีๆให้เบิ้งให้พี่น้องได้ชมกันครับผม
อืม
สำหรับวันนี้ครับ ได้เวลาแล้วครับ สวัสดีครับ